นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือคลิปของป้าพรนะคะที่ก็กำลังทาครีมอยู่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าป้าแกไม่ได้ทำอะไรเลยใช้ชีวิตประจำวันปกติธรรมดาแล้วลูกหลานเนี่ยเห็นว่าหน้าคุณป้าพรเนี่ยเขาดีขึ้น
ครับ
พอถ่ายปั๊บไปลงโซเชียลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนดูเนี่ยไม่ใช่หลักร้อยนะคุณอาร์ตหลักล้านทีเดียวค่ะแล้วคนก็ไปแห่คอมเมนต์กันมากมายว่าอุ้ยใช้ครีมอะไรทำไมหน้าดีขึ้นทำไมหน้าเด็กจัง
ครับ
ป้าบอกมันเดือดร้อนนะทีเนี้ย
ไอ้เจ้าครีมเจ้าปัญหาเนี่ยที่ทาแล้วเห็นผลแบบนี้เนี่ยชื่อครีมอะไรนะครับตอนนี้เราไปสืบข้อมูลมาแล้วเป็นชื่อว่านิสิตเซรั่มนะครับนิสิตเซรั่มอันนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่มีอย.ปลอดภัยแต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ผลลัพธ์เป็นเรื่องของส่วนบุคคลขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอการใช้งานถูกกับเราไหมถ้าเกิดได้ผลดีก็จะหน้าเด็กแบบคุณป้าพรนี่แหละครับผม
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจคุณป้าพรนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวดีๆแบบนี้กับเราสองคนได้อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ